สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเริ่มต้นทำ Lazada Affiliate แบบง่ายๆนะครับ ด้วยการใช้แอปที่ชื่อว่า Tiktok นั่นเอง เราก็มีมือถือ 1 เครื่องโหลดแอป Tiktok ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ถ่ายวิดีโอรีวิวสินค้า ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ แต่ว่าขั้นตอนเนี่ยมียังไงบ้าง เดี๋ยววิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกแบบละเอียดนะครับ พร้อมวิธีทำก็ติดตามวิดีโอนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการทำ Lazada Affiliate นะครับ หรือว่าจะเป็น Affiliate เจ้าอื่นก็ได้นะครับ หลักการเนี่ยมันมีง่ายๆครับ ก็คือเวลาที่คนเขาเปิด Tiktok ขึ้นมานะครับ แล้วเขาเห็นนะครับว่ามันมีสินค้านะครับ หรือว่าบริการอะไรเนี่ย แล้วเขาสนใจนะครับ ดูดูดูแล้วเขาก็อยากได้นะครับ อยากได้แล้วทำไงนะครับ ก็คลิกซื้อผ่านลิงก์ของเรา เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่น กระบวนการมันมีแค่นี้เองครับ แต่ว่าขั้นตอนเนี่ยในการที่จะคิดไอเดียเนี่ยมันมียังไงได้บ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่านะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ซื้อของออนไลน์นะครับ ใช้ของออนไลน์เป็นประจำนะครับ คนที่แต่งหน้านะครับ gadget IT นะครับ ของอะไรที่ซื้อมาประจำนะครับ อย่าปล่อยให้มันเปล่าประโยชน์นะครับ เราเอาสิ่งพวกนี้เนี่ยนะครับมาทำให้เกิดรายได้ด้วยนะครับ อย่างผมเนี่ยก็มีพวกไมค์พวกสิ่งต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็สามารถทำวิดีโอรีวิวนะครับ แล้วก็อัพขึ้นไปนะครับใน Tiktok นั้นเนี่ย พอคนสนใจผมก็ให้เขาคลิกลิงก์นะครับ ซื้อผ่านลิงก์ผมเนี่ยเป็นเงินแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง ส่วนวิธีการรีวิวเนี่ยก็มีหลายประเภทนะครับ อย่างเช่นรีวิวแกะกล่องนะครับ รีวิวการใช้งานนะครับ รีวิวการแก้ปัญหา เสร็จแล้วเราก็บอกคนดูนะครับว่าเราซื้อจากที่ไหนมานะครับ แล้วบอกส่วนลดว่ามีส่วนลดเท่าไหร่บ้างนะครับ หรือว่าเราบอกว่ามีคูปองด้วยนะ แล้วให้คลิกลิงก์ตรงไหนเนี่ยเราก็บอกคนดูไป step ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าแล้ววิดีโอเนี่ยทำยังไง ถ่ายยังไง พูดยังไง ก็ให้ทุกคนนะครับโหลด Tiktok ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มีแอป Tiktok เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็ดาวน์โหลดกันมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำตามพร้อมกันเลยนะครับ ก็เปิดแอปขึ้นมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ไปตรงเมนูด้านล่างนะครับที่เรียกว่า Discover นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ช่องค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Sharp นะครับ แล้วก็ตามคำว่า Review Lazada เราก็จะพบว่าเนี่ยมีตรงวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่เขารีวิวสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งวิดีโอนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นวิดีโอที่เขากำลังรีวิวสินค้าอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยผมจะให้ดูอะไรบ้างนะครับ ดูวิดีโอเนี่ยดูไปให้หมดเลยนะครับ แต่หลักการนะครับจุดไหนที่เราต้องดูบ้างนะครับ อันแรกก็คือนะครับเมื่อเราเปิดคลิปขึ้นมานะครับ เราเห็นคลิปละ มีสิ่งไหนที่คนทำคลิปเนี่ยให้เราหยุดดู ให้เราชะงัก ให้เราสนใจนะครับ ภายใน 1-3 วินาทีแรกเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยเขาใช้วิธีอะไร ให้เราจดเอาไว้เลยนะครับ ให้เราจำเอาไว้ก็ได้ว่ามันจะต้องเปิดด้วยวิธีนี้นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Tiktok นะครับมันมีอัลกอริทึมที่ ประเมินนะครับว่าวิดีโอนี้ดีไม่ดียังไงก็คือการที่คนดูเนี่ยนะครับเปิดปุ๊บแล้วเลื่อนปั๊บหรือเปล่า แต่ถ้าเปิดคลิปปุ๊บนะครับแล้วคนดูเนี่ยหยุดดูชั่วระยะเวลาหนึ่ง คือยิ่งมากยิ่งดีอ่ะคลิปนั้นน่ะจะถูกการแนะนำเนี่ยให้คนดูเนี่ยเยอะมากๆนะครับสำคัญเลยนะครับ อันต่อมาก็คือหัวข้อครับไอตัวที่เป็นวิดีโอเนี่ยแล้วข้างบนเนี่ยมันก็จะมีคาดนะครับมีตัวหนังสือนะครับเขาเขียนคำว่าอะไร เขียนแล้วมันอยากจะรู้นะครับอยากจะดูนะครับเขาเขียนคำว่าอะไร ให้เราศึกษาจากตรงนี้นะครับ อันต่อมาก็คือแฮชแท็กนะครับเขาใส่แฮชแท็กคำว่าอะไรนะครับอย่างเช่นรีวิว Lazada นะครับแฮชแท็กชื่อสินค้าหรือเปล่า หรือว่าใช้แฮชแท็กที่เป็นเทรนด์เกาะกระแสอยู่หรือเปล่านะครับเราก็จดเอาไว้ว่าเขาใช้เทรนด์แบบไหนนะครับในการที่จะเกาะเทรนด์หรือเปล่า ใช้ keyword หรือเปล่านะครับเราก็จดเอาไว้นะครับ ต่อมาก็คือการใส่เพลงนะครับเขาใส่เพลงอะไร เพลง dance เพลง hip hop หรือว่าเพลงที่มันกำลังดังได้รับกระแสมาแรงอยู่ช่วงนี้ใน TikTok นะครับนี่เราก็สังเกตเอาไว้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ให้เราดูว่าคนที่ทำวิดีโอเนี่ยนะครับเขาบอกคนดูว่าให้คลิกลิงก์หรือเปล่า ให้ทำอะไรยังไง มีการที่ให้คนดูเนี่ยเกิดการที่อยากจะซื้อสินค้าเนี่ยจะต้องทำยังไงสำคัญนะครับ ทุกขั้นตอนเนี่ยล้วนสำคัญแล้วทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนสังเกตนะครับว่าวิดีโอนี้นะทำแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการที่เรานะครับจะวางลิงก์ยังไงนะครับ ให้คนคลิกเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นวิดีโอนี้นะครับ ก็พอผมเลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปที่ bio นี้นะครับ นี่ผมก็จะเห็นว่านะครับตรงโปรไฟล์ของเขาเนี่ยจะมีลิงก์ที่เรียกว่า Insta Bio อยู่นะครับผมก็คลิกเข้าไปดูนะครับนี่ครับแล้วก็ Open ก็จะเห็นว่าเนี่ยมี add ไลน์นะครับมี YouTube นะครับมีติดต่องานนะครับมีลิงก์นะครับที่เป็นสินค้าอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพชัดแล้วนะครับว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันมีวิธีการทำยังไงนะครับ เราก็พอจะรู้แนวแล้วว่าโอเค คนเนี่ยเขาชอบดูวิดีโอแบบไหน คนเนี่ยเขามีการกระตุ้นด้วย keyword นะครับด้วยคำพูดนะครับเขียนข้างบนนะครับว่าคำว่าอะไร และสุดท้ายเนี่ยก็คือปิดการขายนะครับเรียกให้คนดูเนี่ยกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งคลิกเข้าไปที่ลิงก์นะครับแล้วคลิกเข้าไปนะครับซื้อสินค้านะครับมีเทคนิคยังไง พวกนี้เนี่ยก็คือการเอา TikTok เนี่ยมาทำ Lazada Affiliate นั่นเองนะครับก็แนะนำเลยนะครับว่าให้ดูวิดีโอเยอะๆครับพอเราดูเยอะๆเนี่ยเราก็จะจับทางได้นะครับให้ดูวิวเยอะๆด้วยนะครับวิว 60,000 แสนนึงล้านนึงนะครับดูคนที่ทำวิดีโอเจ๋งๆนะครับพอดูปุ๊บเราก็จะเป็นเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อมันทำแบบนี้นี่เองนะครับอ๋อเขาหาเงินแบบนี้นี่เองนะครับเนี่ยก็ต้องศึกษาตอนเริ่มต้นเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกครับว่าทำยังไงนะครับเราก็ต้องศึกษาจากคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะครับก็คือมียอดวิวเยอะนะครับแล้วก็ดูโมเดลที่เขาทำเงินนะครับขั้นตอนก็ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าแล้วเราจะวางลิงก์เนี่ยนะครับ วางลิงก์เนี่ยไว้ที่ bio หรือว่าโปรไฟล์ใน TikTok ของเราเนี่ยทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ใช้ TikTok ครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็น personal account นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนไปเป็น business account ก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราเปิด TikTok ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราดูตรงมุมขวาบนนะครับ มันจะมี 3 ขีดนะครับ เราติ๊กขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราดูตรงคำว่านะครับ manage account นะครับ ตรง manage account เนี่ยนะครับ มันจะมีเขียนว่านะครับ switch to นะครับ personal account นะครับ อันนี้สำหรับคนที่เปลี่ยนแล้วนะครับ แต่คนที่เพิ่งโหลดแอปขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะเขียนว่า switch to business account นะครับ ก็ให้เราคลิกเลือกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราเปลี่ยนเป็น business account ปุ๊บนะครับ เราก็ไปที่นะครับคำว่า edit profile นะครับ ตรงคำว่าเว็บไซต์นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่ลิงก์นะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลิงก์ที่แบบเป็น hub นะครับ คือรวมไว้เลยว่าจะมีกี่ลิงก์เนี่ยเราก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยใช้สิ่งที่เรียกว่า Linktree ส่วนตัวอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันเรียกว่า Insta Bio นะครับ แต่ว่า Insta Bio มันแพงนะครับ ก็เลยเอา Linktree เนี่ยมาแนะนำกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าวิธีการสมัคร Linktree เนี่ยมันทำยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ link นะครับ tr.ee นะครับ ก็คืออ่านว่า Linktree นั่นเอง ให้เรากดนะครับเนี่ย get start นะครับ for free อันนี้ใช้ฟรีครับ แต่ว่า Insta Bio เนี่ยก็เสียเงินนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ให้ใส่อีเมลนะครับ อีเมลนะครับ username password นะครับ ก็ใส่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ username เนี่ยก็จะเป็นชื่อนะครับแบรนด์ของเรานะครับ จะเป็นชื่อช่องของเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็ผมใช้เป็นตัวอย่างไปก่อนนะครับ username ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ password เลยนะครับ ติ๊กนะครับ by creating นะครับ term and service นะครับ sign up นี่ก็ใส่ชื่อเรานะครับ อันนี้ใส่อะไรไปก็ได้นะครับ เป็นชื่อแบรนด์ช่องเราอะไรเงี้ยนะครับ นี่แล้วก็ติ๊ก I'm not a robot นะครับ แล้วกด verify นะครับกด continue นะครับ อันนี้เราก็จะใช้นะครับตัวฟรีนะครับ0ดอลลาร์นะครับ ก็กด sign up นี่แล้วก็กด continue to my link tree นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด add link นะครับตรงนี้ ก่อนอื่นเนี่ยก็เขาจะบอกว่านะครับให้ verify นะครับ เขาจะส่งอีเมลไปนะครับ เราก็ไปที่อีเมลของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กด verify อีเมลให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ account เราก็ถูก verify เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้ละนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็กด add new link นะครับ นี่นะครับ เราก็ใส่ลิงก์สินค้าของเรานะครับสินค้า 1 สินค้า 2 สินค้า 3 นะครับ หรือว่าจะให้ add ไลน์เนี่ยเราก็ใส่ add ไลน์ของเรานะครับ เราจะให้เข้าไปที่ Facebook Group นะครับ เราก็ใส่ Facebook Group ใส่ลิงก์อะไรไปได้เลยครับ เราก็ลองดูจากตัวอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับใน TikTok เมื่อกี้นะครับเขาใส่ลิงก์อะไรบ้าง แล้วก็ดูจากเขาเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูสัก1ลิงก์ก่อนนะครับตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้ผมลองใส่นะครับ เป็นนะครับ สินค้านะครับ1อย่างเงี้ยนะครับ ส่วน URL เนี่ยผมก็ใส่ไปนะครับ ก็ใส่มั่วๆไปนะครับ https นะครับ ก็ลิงก์สินค้าเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลิงก์ใน Lazada Affiliate นะครับ นี่ผมใส่เป็น Google ก่อนนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ขวามือเนี่ยมันจะเป็นรูปมือถือเห็นไหมครับ มันจะเป็นสินค้านะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นเนี่ยคลิกปุ๊บมันก็จะเข้าลิงก์นี้เลยนะครับ วิธีการเอาไปใส่ใน TikTok เนี่ยนะครับ เราก็ Copy นะครับ Copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาลิงก์ Linktree เนี่ยนะครับเอาไปใส่ใน TikTok bio นะครับ ตรงโปรไฟล์ไอ้ที่มันเขียนว่าเว็บไซต์นะครับ แค่นั้นเองครับ ใส่ปุ๊บแล้วก็กด save เนี่ยแค่นี้ก็เรียบร้อยละนะครับ ก็จบละนะครับ กระบวนการทำ TikTok นะครับ Affiliate นะครับ มีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองดูทวนกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็ผมบอกเลยว่านะครับ การทำ TikTok เนี่ยมาแรงมาก แล้วเราก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็น Content Creator ทั้งหลายนะครับ คนที่หารายได้จาก Lazada Affiliate เนี่ย หาช่องทางของตัวเองเอาไว้นะครับ มีช่องทางของตัวเองเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่เป็นสินทรัพย์ของเราเอง แล้วเราก็สามารถนะครับหาเงินกับมันได้ตลอดนะครับ TikTok เนี่ยไม่ได้จำเป็นแค่จะต้องเป็น Affiliate เท่านั้นนะครับ จะสร้างตัวตนนะครับ จะสอน จะทำอะไรเนี่ยได้เยอะมากนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ ถ้าดูแล้วนะครับ ชื่นชอบนะชอบมากเลย ช่วยผมกดไลค์ให้หน่อยนะครับวิดีโอนี้ กดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ